พี่เอกอยากสร้างไอ้เนี่ยพี่ฝน
สร้างอะไรหรอ
นี่ไงที่ปลูกแปลงปลูกดอกไม้อะ
แปลงปลูกดอกไม้ เราจะสร้างทำไม เราก็ปลูกกับพื้นหญ้าตรงนี้ก็ได้นี่นา
มันไม่ค่อยสวยนี่พี่เอกกำลังหาวัสดุอุปกรณ์มาทำเขาเรียกว่าอะไรนะเรือนกระจกใช่ไหม
เรือนกระจกเลยเหรอ
มันจะปรับอุณหภูมิแล้วก็แสงแดดทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีไง
โอ้งั้นเราก็สร้างเรือนกระจกเล็กๆก็พอมั้ง
เป็นเรือนกระจกแบบมินิมอลเหรอ
ถูกต้องแหละ
งั้นอุปกรณ์แค่นี้น่าจะพอสร้างแล้วล่ะนะ
ดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้ไม้กับกระจกเยอะมากๆเลยแฮะ
พี่เอกจะใช้พื้นเป็นเนี่ยคล้ายๆปูนอ่ะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พื้นอะไรน่ะ
ดีโทไลท์อะไรสักอย่างเนี่ยพี่เอกอยากได้แค่9ล็อกก็พอแล้วมั้ง
จะว่าไปพื้นสีนี้ก็ไม่เคยเอามาใช้มาก่อน สีสวยชะมัด
มันเหมือนกับแผ่นปูที่เป็นปูทางเดินอ่ะ
งั้นเราก็ใช้อันนี้เลยก็แล้วกัน
เนี่ยแหละพี่เอกก็เลยเลือกอันนี้มาตอนแรกว่าจะเอาเป็นล็อกล็อกบล็อกบล็อกเป็นบล็อกหินธรรมดาแต่ว่ามันสีเทาเกินไป
อันนี้จะทำเป็นแบบไหนนะเป็นรูปร่างยังไงนะ
เรียกไม่ถูกอ่ะคล้ายๆแคปซูลอ่ะ
แคปซูลงั้นเหรอ
ใช่แต่ว่าคงไม่แคปซูลมากเพราะว่าเราทำอันเล็กก็จะออกมาเป็นประมาณหกเหลี่ยมอะนะ
ประมาณหกเหลี่ยมอ๋องั้นเดี๋ยวพี่หวันช่วยก็แล้วกัน
มีฝนปูพื้นทางเดินมาให้หน่อย
นี่ไงกำลังทำอยู่
นี่วางเลยนะ แล้วก็ทางนู้นด้วย
แบบนี้พอไหมนะ
เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูด้านบนถึงจะรู้ว่าโอเคหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
มีอะไรเหรอ
ทำไมรูปทรงมันแปลกๆ
แปลกๆไงอ่ะพี่ฝนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่เอกจะทำทรงไหนน่ะ
เดี๋ยวพี่เอกขอขึ้นข้างบนตรงนี้มันต้องยาวมาแบบนี้ เดี๋ยวขอดูข้างบนก่อนนะ
งั้นพี่เอกก็ต่อบล็อกเป็นพื้นไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนต่อรอบข้างเอง
ทำไมมันยาวจังเลยอ่ะ
ต่อผิดหรือเปล่า
เหมือนจะต่อผิดนะ เอาอันนี้ออก1บล็อก อันนี้ออก1บล็อกแล้วกัน
พอได้ไหมน่ะ
เท่ากันแล้วแบบนี้แหละ
เท่ากันแล้วเหรอ
ใช่แล้วเราก็เอาบล็อกนี้วางไว้ด้านบนแบบนี้ ขยายออกไปเป็นกำแพงอ่ะ
กำแพงอ๋อเข้าใจแล้ว
อันนี้เราจะกันพวกสัตว์ที่จะเข้ามาทำลายอะนะเอ้ยเดี๋ยว
มีอะไรเหรอ
ทำไมต่อคราวนี้ไม่เท่ากันน่ะ
หรือว่าเราจะต่อส่วนไหนเกินไปหรือเปล่า
พี่ฝนวางข้างบนหรือว่าวางข้างๆเนี่ย
ไม่แน่ใจจำไม่ได้
พี่เอกว่าต้องวางตรงไหนผิดนั่นไงต้องวางออกไปข้างๆแบบนั้น
อ๋อต้องวางออกไปอีกเหรอ
ใช่ถ้าวางออกด้านข้างมันก็ยังไม่ตรงอยู่ดีแฮะ เอ๊ขาดตรงไหนแล้วเนี่ย
ต้องกระเถิบออกไปอีกหรือเปล่า
อันนี้
อันนี้พี่เอกต่อเองนะ
อันนี้ก็ผิดนะ อันนี้ต้องวางแบบนี้
พอดีหรือยังอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ งั้นอันนี้วางไปแบบนี้เลย
เท่ากันยัง
เท่ากันแล้ว
เฮ้อเขายังชั่วหน่อย
โอเค พอเท่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันต่อไปที่เราจะวางก็คือบล็อกกระจกนั่นเอง
บล็อกกระจกอ๋อเรือนกระจกที่จะต้องมีแสงส่องสว่างเข้ามารอบด้านใช่หรือเปล่า
ใช่ แต่คราวนี้แดดเมืองไทยมันร้อนมาก
แดดเมืองไทยร้อนมากเพราะฉะนั้นกระจกเนี่ยเป็นที่ดูดซับอุณหภูมิอย่างดีล่ะ
ใช่ พี่เอกก็เลยใช้กระจกที่เป็นสีออกดำๆ แต่ว่าไม่ได้เข้มมากอะนะ
นี่ต่อแบบนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ นี่ไง ชัดขึ้นมาแล้วว่าเป็นกระจก เห็นปะล่ะ
โอ้ยอย่างสวยเหรอ
แต่ว่าแค่นี้มันยังไม่สวย เดี๋ยวเราต้องปรับข้างบนนิดนึง พี่เอกจะทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ โครงหลังคา
โครงหลังคาก็ไม่ต้องแบบทึบมากนะ
ใช่ๆ พี่เอกจะทำแบบมีทึบ แล้วก็มีบางส่วนที่มันไม่ทึบอ่ะ
มีช่องว่างของแสงสว่าง
ตรงกลางเนี่ยจะต้องมี ไม่งั้นเดี๋ยวโครงมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว แล้วก็เอาอันนี้พี่เอกได้บันไดสีดำมาสวย
บันไดสีดำงั้นเหรอ
ใช่ เอาไว้ดูดแสงแดด
อ่านได้เลยได้เลย
ตรงนี้พี่เอกว่าเราสีขาวแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ
อ๋อยังเนี่ย
ทำขอบแบบนี้ดีกว่า แล้วค่อยเอาบันไดมาลงรอบ
ขอบแบบไหนหรอ
ๆ ขอบข้างบนกับขอบข้างล่างไง คล้ายๆกับอะไรนะ ตู้ปลา
ตู้ปลา
คล้ายๆกันเลย
อ่านเดี๋ยวพี่เอกต่อไปพี่หวนใส่ไฟก็แล้วกัน
แล้วก็เดี๋ยวลองเอาบล็อกครึ่งบล็อกมาลงดูดิเผื่อจะสวย
ไฟแสงแบบนี้สวยชะมัดแล้ว
สีเขาเรียกอะไรนะ warm white ใช่ไหม
สีออกแบบส้มๆขาวๆหน่อย เหลืองๆ
โอเค โอเค พี่ฝนต่อให้ข้างล่างแล้วใช่เปล่า
ต่อแล้ว
ต่อไปพี่เอกก็จะเริ่มทำหลังคาที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆกันศาสตร์อะ
อ้าวแล้วตรงนี้ไม่ปล่อยให้มันมีแสงสว่างหน่อยเหรอ
เจ้าแสงสว่างเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอเล็งก่อนว่าจะต่อแบบไหนดี ต่อแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ต่ออันนี้เข้าไปแบบนี้ เฮ้อ สวยดีเหมือนกันแฮะ
ได้ยังอ่ะ
เฮ้ย เอาแบบนี้แหละ นี่แหละ แบบนี้แหละ พี่เอกจะต่อแบบนี้นะ
ได้เลย
จะได้แบบ เอ้ย ออกมาสวยดีอะพี่ฝน
ได้ยังอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ต่อแบบนี้แล้วก็มาต่อมุมนี้
เออเริ่มดูดีแล้วแฮะ
เฮ้ย เหมือนบ้านด้วยนะเนี่ย แล้วก็ต่อแบบนี้ไป คราวนี้พอต่อรอบมันสวย อ่ะ ต่อผิด แล้วก็ต่อตรงนี้
โอ้มีจั่วออกมานิดหน่อยแฮะ
ใช่ มันจะเป็นหน้าจั่ว พี่เอกวางผิดหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวค่อยดูใหม่
เดี๋ยวค่อยไปมองจากข้างบน มองข้างๆ บางทีเรามองแล้วเราก็งงทุกคน แบบนี้ก็สวยละ
โอ้เริ่มดูดี
เฮ้ย มันต้องเป็นแบบนี้พี่เอกว่า ตรงนี้เป็นกระจกดีไหม
ดีเพราะว่าพี่ฝนมองอะไรไม่เห็นหรอ
เป็นกระจกดีกว่า
นี่ตรงนี้ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้พี่เอกน่าจะวางผิดแฮะ
เอาออกไปก่อน
เฮ้ย ไม่ใช่แบบนี้นี่นะ อันไหนเกินมาเนี่ย
ได้ยังอ่ะ
อ๋อ รู้แล้วอันนี้เกินมา เฮ้ย ใส่กระจกแล้วสวยพี่ฝน
เอากระจกเนี่ยขึ้นไปข้างบนหน่อยพี่ฝนใส่ลงมาแล้วมันอยู่ข้างล่าง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอากระจกวางติดกับคานข้างบนสีขาวนี่ดีกว่า
แบบนั้นเลยเดี๋ยวพี่ฝนจะเอาอันนี้ออก
พอเอาอันนี้ออกปุ๊บแสงก็จะส่องลงไปได้พอดีเป๊ะ
ถูกต้อง
คราวนี้ก็สวยเลย
นี่พี่ฝนเอาข้างล่างออกแล้ว
อันนี้ผิด ต้องเอาบันไดสีดำวาง โอ้ สวย
นี่เอากระจกออกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะเอาหลังคาออก
เอาทางเข้าทางนี้ดีกว่า มีแดดด้วย ทางเนี้ยนะ
ได้เหรอ
นี่เราจะเดินเข้ากันทางนี้
โอ้โหเริ่มสว่าง
ชอบเลยอ่ะ สวย
สว่างแล้ว
นี่แล้วก็เดินเข้าได้เลย ว้าว
นี่เห็นมะมีแสงสว่างพอดี
แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะทำโต๊ะปลูกผักให้ก่อน
โต๊ะปลูกผักที่ไหนปลูกดอกไม้ไม่ใช่เหรอ
เหมือนกันแหละ เอาลงยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยปลูกผัก
มันต้องมีอะไรมาตั้งก่อน แล้วก็ต่อข้างบนแบบนี้ แล้วก็กระโดดออก นี่ไงได้แล้ว
ฮะโหได้โต๊ะมาวางของแล้ว
แบบนี้ดีกว่า ดูเป็นโต๊ะดี
โหสวยสวย
แล้วก็กระโดดมาฝั่งนี้ แล้วก็ต่อแบบคว่ำหัว โป๊ะ โอ้ สวย
โอ้ออกมาดูดีเลย
ดีกว่ากลางแจ้งอะ
เดี๋ยวก่อนเหมือนมีอะไรบางอย่างตรงนี้ไม่เอาดีกว่านะ
ฮะ
ตรงกลางอ่ะ
ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวพี่เอกทำหลังคายื่นออกมานิดนึง ให้มันแดดไม่ร้อนมากเกินไปนะ แบบนี้เลยทุกคน
เดี๋ยวโต๊ะตรงกลางนี่พี่ฝนเอาออกนะ
ตรงกลางไหน
ตรงกลางตรงกลางเลยมันไม่มีทางเดินอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนดีกว่า
เอาออกทำไมอ่ะ
แล้วข้างในไม่มีดอกไม้เลยนะพื้นที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์
จะต่อข้างในอีกเหรอ
ใช่ต่อข้างในเข้าไปอีกบล็อกหนึ่ง
ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวพี่เอกไปช่วยรอแป๊บนึง
ต่อไม่เป็นอ่ะ
ฮะ
ทำไม่เป็น
ต่อง่ายใจเย็น
ทำไม่ได้นะทำยังไงมีขาตั้งโต๊ะด้วย
ๆ มีขาตั้งเราใช้บันไดคว่ำหัวไง
ต่อไม่ได้ไง
เท่ากันหรือยังนะ เท่ากันแล้วละมั้ง เท่ากันแล้วตรงนี้เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอะ
เนี่ยจะไปต่อข้างในนะต่อยังไงนะ
ข้างในเหรอ
นั่นนะต่อไงต่อไม่เป็นน่ะ
มันต้องคว่ำลงแบบนั้นแหละถูกแล้ว
เอาทำให้หน่อย
มันต้องไปหาทางเข้าทางนู้นก่อน
เนี่ยทำไม่ได้ไง
ออกมาดิเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปต่อให้
เนี่ยเอาตรงนี้เลยนะเต็มเต็มเลยนะ
หา
เนี่ยตรงนี้เอาเต็มเต็มแล้ว
แล้วก็ต่อแบบนี้ก่อนไง ออกมาดิ โอ้ยอย่าดัน
ก็กระเถิบไปหน่อย
แล้วก็มาเข้ามุม แล้วก็เล็งข้างบนไว้ แล้วก็ต่อ
อ๋อแบบนี้เหรอ
พอดีไหม
พอดีแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ น็อกดาวน์
นั่นแหละบ้านอะไรนะไม่แน่ใจ
<laughs> บ้านน็อกดาวน์เนี่ย แต่ไม่ใช่นี่เป็นบ้านเรือนกระจกอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่น็อกดาวน์อะไรเขาเรียกว่าบิวอิน
อ๋อ built-in พี่ฝนต่อกระถางมาก่อนเดี๋ยวพี่เอกจะทำไอ้นี่ไม้เลื้อย
หาไม้เลื้อยนะ
ไม้เลื้อยข้างบนจะได้สวยๆ
นี่เดี๋ยวพี่ฝนทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ประตู
เรือนกระจกมันต้องแบบมีไม้เลื้อยบ้างอะนะ
เดี๋ยวทำประตูเขาเรียก ประตูอะไรนะประตูเปิดปิดอ่ะ
ประตูเปิดปิดด้วยเหรอ
เอาประตูไม้เปิดปิดได้นิดหน่อย
ก็ประตูรั้วมาทำดิ
อ๋อนั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละจำไม่ได้
ประตูรั้วงั้นเหรอ
อ๋อประตูรั้วนั่นแหละ
ไม่เป็นไรต่อไปก่อนเดี๋ยวพี่เอง ทำอันนี้ให้กระถางให้
กระถางต้นไม้มันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าเป็นต้นใหญ่ๆนิดนึง
นี่ไงนี่ต้นบานเช้าเราต้องวางให้ถูกด้านถึงจะเปิดขึ้นไปได้
วางเลย
นี่เรียบร้อย
นี่ไงพี่ฝนทำนี่ประตูเปิดปิดเห็นเปล่า
ข้างๆพี่เอกว่าจะต่อนี่ให้เพิ่มอีกนะ
ต่ออะไรเหรอ
เขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม้ละแหน่ง
เอาไม้ระแนงด้านบนนะ
เดี๋ยวพี่ฝนทำไอ้นี่ด้วยพุ่มไม้ข้างๆบ้านนิดหน่อย
งั้นไปทำเลยเดี๋ยวพี่เอกจะต่อไฟข้างบนให้
นี่ไงทำแล้ว
ต่อไฟนี่คือต่อเป็นกองไฟเลยนะ
ได้เหรอ
กองไฟประมาณเนี้ย
ฮะไหนเหรอ
เนี่ย <laughs> กองไฟแบบเนี้ย
เอาแล้วไม่ไหม้เหรอ
ไม่ไหม้หรอกใจเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอกต่อเสร็จเดี๋ยวพี่เอกดับไฟสวยเลยอ่ะ
ดับเลยแล้วฮะเดี๋ยวไฟไหม้ต้นไม้
ไม่ไหม้รอแป๊บนึง
ไม่ไหม้คือไม่ไหม้ใช่ไหม
นี่แล้วเราก็เอาพลั่วก็ได้เอาพลั่วมา
แล้วดับไฟ
แล้วก็ดับไฟปับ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 นะ
อ๋อเริ่มดูดีแฮะ
ดีไหม
เนื้อดีดีเป็นไม้ละแนงสวยเหรอ
โอ้โหควันเต็มหน้าเลย
เรียบร้อยแล้วติดกระดิ่งแล้วด้วย
อย่างเท่เลย
เดี๋ยวเคาะกระดิ่งก่อนนี่ป้องแปงป้องแปงป้องแปง
งั้นตรงนี้พี่เอกขุดนี่ออกเลยนะ
พูดอะไรเหรอ
ทางเข้าเนี่ยก้อนดินมาเกะกะอยู่
อ๋อนี่ไงได้แล้ว
เฮ้ยสวยเลย
สวยมาก
อ๋อได้เรือนกระจกแบบสวยๆมาด้วยพี่ฝน
ใช่เป็นเรือนกระจกข้างในมีดอกไม้หลายสายพันธุ์มาก
นี่เคาะเพลินเลยเนี่ย
ชอบมากเลยเคาะกระดิ่งเรียกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ
อยากทำให้ใหญ่กว่านี้แต่ถ้าทางจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ
เราทดลองดูก่อนไงทดลอง
เราทดลองทำเล็กๆดูก็สวยทำใหญ่ๆแล้วก็ขยายออกไปแค่นั้นเอง
ใช่แล้ววันนี้ทดลองก่อน
โอ้สวยสวยสวยเฮ้ย่
นี เข้ามาแล้ว
มองเห็นกันด้วย
เห็นไหมบอกแล้วมันจะต้องมีโต๊ะวางดอกไม้ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง
โอ้ซื้อดอกไม้หน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
อยู่ดีๆก็ได้ร้านดอกไม้สวยๆเฉยเลย
นี่มีเขาเรียกว่าอะไรนะรั้วไว้เปิดปิดนิดหน่อย
อ๋อเอาไว้เปิดก็ดีนะคิดได้ยังไงเนี่ย
ฮะน่ารักไหมอ่ะ
ถ้าไม่งั้นก็เดินเข้าไปหยิบดอกไม้ไม่ได้ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วจะได้เดินลอดผ่านได้ทุกช่องทาง
โอ้สวยมากเลยนะงั้นเอางี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปการทำอะไรนะบ้านเรือนกระจกของเราแล้วก็
เรือนกระจก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุยสวยมากเลย